แต่ว่าตรงเลย สามนี่มีแม่แล้วบอกอันว่าเอาอากงคนบอกแล้วไปบอกลุงคือกันมีสามคือกันครับฝันว่าเขามาให้ที่บ่ลุง
ครับ
รถหกล้อ
รถหกล้อ
โอ้
แต่ว่าผมบ่ได้เบิ่งป้ายมัน
บ่ได้เบิ่งป้ายแต่ว่าเขามาให้ได้รูปได้ข้ามพร้อม
หกหรือเป็นศูนย์
แปด
ครับท่านผู้ชม
แปดสอง
คุณพ่อบุญเลิศเพิ่นก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายไปอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งครับว่ามันเป็นตัวใดแน่แต่ว่ายังบ่ได้เห็นหมดทั้งสามตัวอยู่ครับท่านผู้ชม จะเห็นประมาณสองตัวครับ
อุ้ยก็คือเขาก็
ธูปเสี่ยงทายให้ ตัวคือคล้ายๆตัวอันนั้นแต่ตัวนั้นมันเก้าสามแปด
แปดสองเก้าครับ
แปดสองเก้าพอ
แม่นบ่
มาครับท่านผู้ชมมาเบิ่งมาเบิ่ง
เลขเก่าครับครับ
โอ้ชัดเจนครับท่านผู้ชมแมนข้อคุณพ่ออีดีครับ
แปดสองเก้า
แมนชัดเจนแห้งครับท่านผู้ชมชัดเจนแห้ง แล้วพอเที่ยงช่วงไปเบิ่งไกลๆครับ มันจะแดดแน่เนาะ มันแดดครับช่วงนี้แดด นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะถือถูกเนาะ
เหล็กงามเนาะ งามเนาะที่ยัง
ทั่วประเทศละ
จริงใจได้นี่เฮ็ดได้นี่
อืม
แปดสองเก้า
นะพ่อเนาะ
ครับ
ชัดเจนชัดเจนครับท่านผู้ชมแปดสองเก้า
มองหันเหมาะ
เออทางเขามาเลยเนาะ
กว้าง จะกว้างเขาก็จะทางหลาย
หลายไปเอากราบมาไหว้มาถวายยังกันได้เมื่อ
ได้ไม่เพื่อจะให้ ลูกหลาน
บางคนเขาก็บอกคอดอกเขามาถวายเมื่อนั้นพันธลักตอนแรกนั่นเพิ่นว่าเมื่อใดขอแต่เขามาถวาย เออโดยใจบุญเขาเนาะ
เขาเจ้าได้เขาเจ้าก็มาถวาย
เขา
เขาเอาหยังมาถวาย
มักข้าวมักยังผลไม้เพิ่นนั่น
บอก
เพิ่นเอามาไหว้
ขนม
เขามาไหว้ ขออนุญาต ถ่ายรูป
นี่ครับท่านผู้ชมกลุ่มคุณลุงที่เพิ่นอยู่บ้านซ้ำม่วงครับผม เพิ่นก็เดินทางมาไหว้สมทบกับพ่อเทืองครับผม เพราะว่าเพิ่นก็เลื่อมใสศรัทธาใน ของที่อยู่ที่ศาลอากงนะครับท่านผู้ชม
แม่ปุ๊อันนี้ ใส่เลยใส่หลายเอาใส่เอาเอาเข้ามา
เอาที่เรามาเอาทูบ จุดธูปไป
ผมได้แล้วครับ
ได้แล้วบอก
ถูกได้
นี่นี่เอาจุดละให้เจ้าเอาไปไหว้เจ้า เอาตัวนั้นของข่อยเอาตัวนี้ของเจ้าไปจุดให้ นี่ของเจ้า
ไปเยี่ยมเขาเจ้า
ตอนยังอันนั้นก็
วันนี้
ติดยังวะ
สองมือมาอันย้ายพระผู้เฒ่าตายอยู่บ้าน เอาผู้เฒ่าตายอันอยู่บ้านนั่นกับผู้เฒ่าคือจังความฝันไปแบบว่าอยู่อยู่หม่องหันนะอยู่ตะเวนออกทั้งทั้งบ้านผมนั่นนะโอ้ว่าวันนี้บ้านอีกที่แล้วยี่แปดเด้
เนี่ย
ผู้ละตาย
มันเข้ากันแต่กับถูกเสียงท้ายดอกนี่
ผมว่าเขา
แม่นเลยค่ะ
สองแปดสองเก้า
โอ้ลุงลุงฝันลุงฝันว่าผู้เฒ่ามาหาบ่ครับ
บ่ฝันว่าไปเยี่ยมผู้เฒ่าผู้เฒ่าป่วย
อ๋อ
ผู้เฒ่าป่วยเพิ่นนอนเฮี้ยงกันอยู่สองคน
ครับ
บัดนี้แม่บ้านนี่ไปเยี่ยมผู้เฒ่าบัดนี้ผมพอดีผมเข้าไปผมบ่ได้ใส่หน้ากากอนามัยแม่บ้านว่าเจ้าเจ้าบ่ได้ใส่หน้ากากอนามัยเจ้ามาเยี่ยมต่อนะอยู่ข้างนอกกันนะว่าซั่นแต่สองคืนมาผู้เฒ่าเพิ่นก็ออกจากโรงพยาบาลมา
ครับ
มาเพิ่นเพิ่นเสียได้สองสองคืนนั่นล่ะ
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ครับผู้เพิ่นเสียที่ที่ผมฝันเห็นอันอยู่ตะเวนออกบ้านผมนะก็ผู้ตายแล้วก็อยู่ตะเวนออกบ้านก็ผู้เฒ่ารุ่นรุ่นเดียวที่ฝันนั่น
อ๋อผู้เฒ่านี่แปลว่าหยังครับลุง
ผู้เฒ่านี่ก็สิเก้า
เก้าค่ะ
อ๋อก็จะเป็นตัวเดียวกันที่สันนี่
เด่นนี่นี่นี่
ว่าเก้าสองแปดนี่ตัวเดียวกันที่กระถูกเสียงท้ายดอกนี่
หมุนสื่อเนี่ยครับหกคู่
โอ้ยครับท่านผู้ชม
เอาแปดใส่
สองตัวก็หก
นี่ครับอยู่ที่ถูกเสียงท้ายนี่ตามที่คุณลุงเว้าความฝันให้ฟังครับผมเก้าสองแปดครับผู้เฒ่าก็เป็นเก้าซึ่งบ้านอีกที่เพิ่นก็สองแปดครับแต่ว่าอยู่ในถูกเสียงท้ายเป็นแปดสองเก้าครับผม แต่ว่าทั้งสามตัวอยู่น้ำกันเลยครับ เป็นชุดเดียวกันเลยครับผม
ใช่อันนี้ก็ค่ะ
บ่บ่ต้องซื้อตัวอื่นดอกซื้อกลับที่นี่
แม่นบ่ลุง
เขาล็อกเลย
แม่นบ่จังไดก็มาแม่นบ่
ครับจังไดก็มา
ครับ
หมุนเอาหมุนเอา
หมุนเอาหกขุม
หมุนหมุนหมุนเอา
หมุนขึ้นลงนี่นะ
ถามผู้คนนี่ฝันผู้คนฝัน
นี่ครับท่านผู้ชมอยู่ในหันเป็นในถูกเสียงท้ายเป็นแปดสองเก้าคุณลุงฝันเป็นเก้าสองแปดครับผม แต่ว่าสองเก้านี่ก็มาตรงกับที่ป้ายของศาลอากงเลยครับท่านผู้ชม
เพื่อก่อนที่เขานำมาว่าปูให้ลูกน้องลูกชายได้สั่งมาบ่มีสถานบ่มีแม่ใจแบบปูลูกลูกทุกนี่นะทุกเมื่อแบบทุกไปนี่เพิ่นเพิ่น
กระดาษเก็บมีกีดไว้ในลูกใส่กล่องไว้
หนึ่งหาคอมเมนต์คือเป็นหนึ่งแบบคน
สองเก้าหนึ่งเก้า
ที่หาได้
จะเอาถูกใส่อันนั้นใส่ถุงไว้แม่เพราะว่า
แม่นบ่ลุง
ผมก็เน้นแปด
แม่นบ่
ครับ
งวดนี้วันซะ
ครับ
เก่งได้แปดกับสาม
ครับ
อืมแต่ว่าตรงเลยสามนี่มีแม่แล้วบอกอันนี้ว่าเอาอากงคนบอกแล้ว ไปบอกลุงคือกันมีสามคือกันครับ แม่นี่ดี
รักลอยบ่
มีสามคือกันครับท่านผู้ชม
ได้หกรอบพระพรหมพิธีนำ
<laughs>
เออไปขี่น้ำกันเลย
โอ้เมื่อคืนนี่ฝันมาได้ฮีโน่หกล้อได้เข้ามาอยู่งั้น
อืม
คันบักใหญ่หนึ่งไม่ใหม่
ครับ
อันบ่ได้เขาขี่หรอกแต่ว่าไปลูบไปค้ำมึงอยู่โอ้ยคืออันใหญ่คืองามบ่ได้เบิ่งฮอดเลขทะเบียนมัน
อ๋อ มันสิเป็นตัวนี้ล่ะคันบ่เห็นรถทะเบียน
นี่ล่ะนี่ล่ะ พอเพิ่นสิบ่ให้เห็นเลขทะเบียนนั่นก็
แม่นครับ
ในเบื้องต้นนี้แหละ
มาเบิ่งเอาอยู่นี่ล่ะ
แม่น
ครับ
พ่อใหญ่ซองเบิ่งเห็นอีหยังในในผลไม้หรือหยังมีหรือบ่
ยังบ่ได้ส่องเลยครับ ยังบ่ได้ส่องกันเด้
บ่ทันได้ส่อง
บรรยากาศอีกบ่เห็นด้วยกันบ่ทันเห็นเห็นแต่
ยังไม่ปรากฏ
บรรยากาศเห็นแต่ธูปนี่จ้องมึงแต่ธูปที่มันสาม
เห็นแต่ถูก
โอ้จองถูก
ตัวนี่
อืมจ้องถูก
ฝันว่าเขามาให้ที่บ่ลุง
ครับ
รถหกล้อ
รถหกล้อ
โอ
รถฮีโน่แต่ว่าหาบ่ได้เบิ่งป้ายมัน
้ บ่ได้เบิ่งป้ายแต่ว่าเขาเอามาให้ได้รูปได้คำพร้อม
ครับ ได้ได้รูปได้คำพร้อมนะ
เอาให้ผมถามเนี่ยบัดนี้ถามเพื่อ เอฟ ซี เนี่ยคันลุงจะเอางวดนี้จะเล่นตัวใด
เลขบ่ผมผมมักแปดครับ
แปด
แปดสองสองแปด
ครับ
แปดเก้าเก้าแปดนี่ก็ซื้อซื้ออยู่แต่ว่าก็
แต่ว่าบ่
ซื้อหมุนทั้งหกตัวเลยแต่ว่าขันไม่นักนะ
คันแม่นหนัก
สองสองแปดสองเก้า
อืมคันแม่นหนักนี่เป็นสองแปดสองเก้าครับผมแต่ว่าทั้งสามตัวนี้จะหมุนหมด
ครับ ครับหมุนเบิด
เพราะว่ามันเป็นแปดสองเก้าเนาะ
ทั้งหกตัว ครับ
อย่างลุงฝันก็เป็นเก้าสองแปดเนาะ
ครับ
ครับผม
บัดนี้มันมาเกี่ยวกันกับบ้านเลขที่ที่ผมฝันผู้เพิ่นเสียนะผู้เฒ่าเพิ่นเสียนั่นสองสองแปดนั่นนะ
นั่นล่ะครับ ครับผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเป็นเก้าสองแปดในแปดสองเก้า
ครับ เพิ่นสินอนเฮียงกันอยู่สินอนเฮียงกันสองคนอยู่สิ
ครับ
แต่ว่าผู้ป่วยนั่นผู้ป่วยนั่นสิอยู่ต่ำกว่าผู้บ่ป่วยผู้ไปนอนเฝ้าสิสิสินอนสูงกว่าบัดนี้แม่บ้านนั่นไปแม่บ้านนั่นไปเยี่ยมเพิ่น
ครับ
ว่าเจ้าอย่าเข้ามาเด้อเจ้าบ่ได้ใส่หน้ากากอนามัยเพิ่นนะ
อื ม
<laughs> ในความฝันยังห่วงหน้ากากอนามัยอยู่เลย
ครับ แต่ว่าฝันดีได้เนาะฝันในรถมีคนเอารถมาให้เนาะ
โอ้ ครับครับครับ
ครับท่านผู้ชมก็ฟังเอาเด้อครับ
อืม
คุณลุงเพิ่นฝันครับ ฝันจังไดมาฝันตรงกันแท้กับธูปเสี่ยงทายดอกนี้ครับ
โอ้ยบ่คิดว่าสิมาตรงกันคักปานนี้เด้
เพราะว่าคุณลุงฝันว่ามีผู้เฒ่านอนเฮี้ยงกันครับ คนป่วย แต่ว่าผู้เฒ่าท่านนั้นความเป็นจริงแล้วก็เสียเลยบ่ลุงแม่นบ่
ครับสองมื้อมาเพิ่นก็เอามาจากโรงพยาบาลเพิ่นก็เสีย
อ๋อ ครับเสียวันอีกทีเป็นสองแปดครับผู้เฒ่าเป็นเก้าเป็นเก้าสองแปดนะครับท่านผู้ชมนะ
ครับ
ยูทูบเสียงไทยเป็นแปดสองเก้าครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะ
แปดสิบ
พาท่านผู้ชมไปส่องเมืองอีกครับ แต่ว่าให้ท่านผู้ชมฟังเอาครับ ผมเพราะว่าคุณลุงเพิ่นขันในทำนองว่ามีคนเอาของมาให้นี่รถหกล้อนี่ถือว่าโอ้โชคใหญ่เลยครับท่านผู้ชม อาจจะมาสามตัวตรงๆของคุณลุงกับบ่จักเด้อนี่แหละครับตัวเลขอย่างที่คุณลุงเพิ่นจะชื่นชอบงวดนี้เพิ่นก็จะเป็นสองแปดสองเก้าครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพิ่นก็จะหมุนเบิดทั้งทั้งสามจุดแหละครับผมจะเป็นหกจุดเนาะหมุนแปดสองสองแปดสองเก้าเก้าสองแล้วก็แปดเก้าเก้าแปดนั่นบ่ลุง
ครับ ครับครับ
อืม
หกขุมนี่แหละ
ครับผม แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ อย่างพอเที่ยงเองได้เฮ็ดคลิปลงไปเพื่อไว้เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ให้ดูอย่างมีสตินะครับ
ต้นไม้เพิ่นก็ปลูกให้สามโอ้สาม
ที่แรกพอเที่ยงว่าจะล่าแล้วครับ พอดีกลุ่มของคุณลุงเพิ่นมาพอดีครับเพิ่นก็มาไหว้นำก็เลยต้องรออีกครับ ให้ธูปคุณลุงเพิ่นเบิดซะก่อนครับจังจะจะล่าแล้วก็จะเผา พอเที่ยงก็จะได้เผาเป็นกระดาษเงินกระดาษทองเอาไปให้อากงเพิ่นได้ไปใส่สอยเนาะเพราะว่าเงินทองชุดรองเท้าครับผมเตรียมมาให้เบิดครบชุด คุณพ่อบุญเลิศกะพุ่นน่ะซื้อรถเก๋งมาให้ไปขี่ไปหันมานี่ครับกับน้องเพชร
เพิ่นอยากได้รถเก๋ง
อืม
รถเก๋งมาให้ก็ได้พาลูกพาหลานขี่เพิ่นว่า
นี่ครับ
เบิ่งเบอร์เบอร์รถเก๋งกับเก้าหาได้น่ะ
โอ้อีหลีตัวละลืมเบิ่งเนาะลืมเบิ่งเบอร์รถรถเก๋งอีหลีครับท่านผู้ชม
เก้าหาได้นั่น
เก้าห้านะครับท่านผู้ชม
เออทั้งข้างทั้งหน้าทั้งหลังเก๋ง
อ๋อพอเที่ยงนี่ก็บ่ได้เบิ่งอีหลีตัวละ
เก้าหาทั้งหน้าก็เก้าหา
ค่ะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นความฝันนะคะ ความฝันที่ว่าคุณลุงฝันถึงคนตายนะคะ แล้วก็เป็นรถนะคะที่คุณลุงได้จับนะคะท่านผู้ชมก็ได้อยู่ที่ต้นคลิปแล้วนะคะ ก็แอดมินคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะได้จดเอาตัวเลขกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ยกหน้าที่ให้คุณพ่อไปนะคะ ในช่วงแรกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบนะคะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับแอดมินด้วย